ปัญหาที่ห้าที่ต้องเตรียมรับมือค่ะ ก็คือเรื่องผิวพรรณทั้งหลาย จะแบบแย่ สภาพแย่ หนังหน้าแย่ ตัวแย่ คือพอเราบินนะคะ อากาศข้างบนจะแห้งกว่าปกติมาก จากคนที่ผิวแห้งอยู่แล้ว ทีนี้แหละเป็นขุยเป็นปุยหิมะเลย เดินผ่านนี่นึกว่าหิมะตก ขนาดนั้นน่ะ เราก็ต้องแบบพกครีมไปทาสเปรย์น้ำแร่พกไปเพราะหน้าจะแห้งมากขาดความจุ้งจื้นอย่างแรง เราจะเสียตังค์กับการบำรุงหนังหน้าเยอะมากนะคะ ที่ชัดใช้เลยนะ แบบพอหน้าแห้งปั๊บทำอะไร น้ำมันมะพร้าวโบกเลย มันแห้งขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยก็จะใช้พวกน้ำมันทาเลย โลชั่นเอาไม่อยู่แล้วนะจุดนั้น ถ้าไม่เป็นน้ำมันมะพร้าวก็จะเป็นพวกแบบ shea butter แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ช่วยได้คือเปลี่ยนสบู่ พวกครีมอาบน้ำที่ใช้อะค่ะ อย่าใช้ครีมอาบน้ำที่เป็นแบบขวดๆนะ สบู่เหลวทั้งหลายแหล่ เพราะว่าพวกนั้นน่ะ มันจะเป็นมีส่วนผสมส่วนประกอบของ เอส แอล เอส รู้จักไหม เอส แอล เอส คือสารที่ใส่ในน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักล้าง อะไรพวกเนี้ยค่ะ คิดสภาพเหมือนเอาน้ำยาล้างจานมาอาบอะ มันโอเคเหรอ ไม่โอเคถูกปะ นั่นแหละ ไอตัวนั้นแหละ เอส แอล เอส พวกสบู่เหลวทั้งหลายแหล่นั่นแหละ คือตัวดีตัวแบบทำให้ผิวแห้งเป็นขุยปุยๆเลยจ้ะ เปลี่ยนมาใช้แบบพวกสบู่ handmade นะคะ เอาต้องแบบเป็น handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าเอาเป็นพวกแบบสบู่โรงงานที่เขาขายกันแบบสบู่ผิวขาว สบู่ขัดขี้ไคล อันนั้นไม่ค่อยช่วยนะ แห้งเหมือนเดิม แต่ถามว่าดีกว่าสบู่เหลวไหม ก็ดีกว่า แต่เป็นไปได้ใช้พวก handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แบบเขาไม่ได้สกัดกลีเซอรีนมันออกไปอะค่ะ มันก็จะทำให้มีกลีเซอรีนอยู่ในผิวหนังเราเยอะเลย แล้วพอไปอยู่บนเครื่องเราก็จะโอเค ไม่เป็นปุยหิมะเท่าไหร่ ส่วนมือก็แห้งมากนะ แล้วก็ทา hand cream ด้วย เพราะว่าเวลาทำงานนะคะ พอมือแห้งแล้วเราต้องจับนู่นจับนี่ แตกจ้ะ แตกเลือดซิบจ้ะ ระวังด้วย <laughs> นี่ไม่ได้ขู่ นี่เกิดขึ้นมาหมดแล้วกับอีนี่ นี่คือเอาประสบการณ์ เอาเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องอะไรมาตีแผ่ล้วนๆ เราไม่อยากให้ใครเดินซ้ำรอยแบบเรา <laughs> ปัญหาที่หกค่ะ เรื่องผม เป็นปัญหาโลกแตกที่แบบ เฮ้ย กล้าพูดได้เลยว่าเกินครึ่งของลูกเรือเจอปัญหานี้คือผมร่วง ร่วงจนแบบเต็มพื้นอะ ร่วงจนแบบ เอ๊ะ นี่อยู่ในร้านตัดผมหรือเปล่า ผมร่วงเหมือนผมตัดนั่นใครโกนผมไม่ใช่ ร่วงเยอะมากแบบ คือสางไปปั๊บ หลุดออกมาประมาณหนึ่งกระจุก ชัดร่วงขนาดที่แบบ โทรหาพ่อเลยนะแบบ ป๊าป๊าสงสัยจะหัวล้านกลับบ้านน่ะ ทำไงดีอะ นั่นไง พ่อก็โอ้โห แย่แล้ว เป็นห่วง สรรหาวิธีใหญ่เลย ซึ่งนี่ก็กำลังจะเอามาเล่าให้ฟัง ร่วงอะค่ะ มันจะมีแบบหลายแบบนะ บางคนจะค่อยๆร่วง ค่อยๆร่วง ค่อยๆร่วง บางคนอะร่วงเหมือนแบบเฉียบพลันอะเป็นกระจุกเลยอะแชทเคยร่วงแบบโบโบรูขนาดเนี้ยค่ะ หายไปเลยนะ แล้วตรงนี้ก็แบบเป็นเป็นเป็นหัว แล้วก็เราก็แบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต มันไม่โอเคหรือเปล่าหัวล้าน คือพอไปศึกษามา ถ้าร่วงเป็นกระจุกแบบนั้นนะคะ มันเกิดได้หลาย factor มาก บางอันก็จะเกิดจากความชื้น แล้วก็เป็นเชื้อรา บางอันบางคนก็จะเกิดจากการที่แบบร่างกายไม่มีสารอาหาร ไม่มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็เขาจะคิดว่าผมอะเป็นสิ่งแปลกปลอม ร่างกายก็จะสะบัดผมออกไงผมก็ร่วงเป็นกระจุกกระจุกกระจุกแบบหัวโบอะ นั่นแหละ มันแย่มากเลยนะ ส่วนคนที่แบบค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงอันเนี้ยฟ้ายังปราณีนิดนึง เพราะว่าแบบเราก็ยังบำรุงได้จัดการได้ นะคะ วิธีที่จะใช้เนี่ยก็คือเปลี่ยนยาสระผมเลยอันแรก พวกที่มี เอส แอล เอส เมื่อกี้รู้จักแล้วนะ ยาสระผมเหมือนกันแกคิดสภาพเอา อ่าน้ำยาล้างจานสระผมก็ไม่โอเคเนาะ เปลี่ยนก่อนไปใช้พวกที่แบบธรรมชาติอะค่ะมะกรูดมะคำดีควายอะไรก็ว่าไปเอาที่แบบบางบางยี่ห้อถึงขนาดธรรมชาติล้วน ไม่มีเคมีไม่มีฟองเลยนะ เพราะฉะนั้นแบบใครที่แบบทำขนาดนั้นได้ ใช้ไปเถอะใช้ที่แบบเอาธรรมชาติไว้ก่อนอย่าเอาสารเคมีมาเข้าหัวเรามากกว่านี้เพราะว่าสงสารเดี๋ยวจะร่วงแล้วก็จะหัวล้านมาไม่โอเค เปลี่ยนยาสระผมแล้วนะคะห้ามสระผมตอนกลางคืนอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าการสระผมตอนกลางคืนบางทีเราก็จะขี้เกียจเป่า ถึงแบบถึงพวกแกรจะบอกว่าเป่าแล้วเราก็รู้ว่าบางคนก็เป่าไม่แห้งหรอกถูกไหมพอเป่าไม่แห้งอ่ะมันก็ชื้นพอมันชื้นแล้วมันก็เกิดเชื้อรา <laughs> พอเป็นเชื้อราแล้วไงผมร่วงหัวโบมันกลับมาลูปเดิมเลิกค่ะเลิกสระผมตอนก่อนเข้านอนสระผมตอนเช้าดีกว่าเนาะตื่นเช้านิดนึงยอมหน่อยแต่ว่าปลอดภัยกับสภาพหัวนะจ๊ะแล้วก็ ถ้าว่าง เป็นไปได้นะคะน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวหมักผมเข้าไปเลย หมัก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 ชโลมชโลมชโลมหัวเลยจ้ะแล้วก็เดินไปเดินมาสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเพราะว่าเขาจะได้ไปแบบบำรุงรากผมอะค่ะให้มีความชุ่มชื้นไม่แห้งแล้วก็จะได้แข็งแรงมากขึ้น นะคะแล้วก็เอ่อมี ว่านหางจระเข้ถ้าใครที่สามารถเอาเจลว่านหางจระเข้แบบปั่นสดอะเอาแบบเจลนะเจลที่แบบปั่นเองใครมีแบบว่านหางจระเข้อยู่หลังบ้านก็ไปตัดๆมาซะ แล้วก็เอาเนื้อเอาวุ้นๆมันนะคะมาปั่นแล้วก็เอามาหมักผมอันนี้ก็ช่วยได้เพราะว่าเขาจะไปแบบสร้างความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะโอเคแต่สำหรับนี่อยู่กาตาร์อยู่ต่างแดนทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ ว่านหางจระเข้ก็ไม่มีมีแค่น้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าวมาแบบแชมพูแชมพูแบบไม่มีสารเคมียังหายากเลยจะต้องแบบรอกลับมาไทยแล้วก็ขนไป แล้วจนแบบพ่อสงสาร พ่อก็เลยไปวิจัยอะไรของพ่อ แล้วก็ทำเซรั่ม hair serum ให้ใช้ ซึ่ง เฮ้ย ชะงักงัด ทุกวันนี้ มีมีเซรั่มขายนะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะ เซรั่มของพ่อนี่เอง นี่นี่พิสูจน์มาแล้วว่าโอเค อุ๊ย ลืมตัวขายของ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกลับเข้าเรื่องเดิมกลับเข้าเรื่องเดิมของเรา ปัญหาที่เท่าไหร่แล้วนะ อ๋อ ปัญหาที่เจ็ด เรื่องเล็บ เล็บจะแหก นิ้วจะแหกง่ายมาก เล็บแบบ ไอ้ที่แบบเล็บเจลฟุ้งฟิ้ง จะอยู่กับเราไม่เกินสามวัน ไม่เกินเจ็ดวัน เพราะมันจะแหก เพราะเราจะต้องทำงาน <laughs> เราจะใช้มือเยี่ยงกรรมกรนะจ๊ะ เล็บจะเปราะมาก คือก็ก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับผมที่แบบพอมันไม่มีสารอาหารไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ ร่างกายเขาก็จะแบบไม่ได้ไปบำรุงส่วนนี้ เล็บมันก็จะแบบเปราะมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นบำรุงดีๆนะคะ hand cream nail cream ทากันเข้าไป สำหรับแชทอะจะใช้เป็นแบบน้ำมันที่เป็นแบบ cuticle oil อะค่ะ ก็หยอดหยอดนวดนวดหยอดหยอดนวดนึกได้ก็หยอดนึกได้ก็นวด แล้วก็อีกอันนึงเป็นการแบบเอาแคลเซียม แคลเซียมแบบที่เรากินอะนึกออกปะแคลเซียมแบบเป็น soft gel อะหย่อนลงแบบหยดลงไปในน้ำมันอะแล้วก็เอามานวดเล็บ เฮ้ย เล็บแข็งขึ้นเยอะมาก อันนี้แบบ trick นี้ดีมากเลิศมาก confirm แต่ว่าแคลเซียมจะแบบตกตะกอนนิดนึงก็ปล่อยผ่านเขย่าเขย่าหน่อยแล้วกันนะ มันช่วยได้เยอะมากเชงเชงปัญหาเรื่องที่แปดของเราคือเรื่องของสุขภาพจิต เราจะแบบ เฮ้ย มันเครียด มันกดดัน มันทุกอย่าง จริงๆ มันเป็นอาชีพที่ดูเหมือนว่าทุกคนจะว่า เฮ้ย ก็ ก็แค่ไปเสิร์ฟ ไม่มีอะไรเลย แต่เปล่า จริงๆ แล้วคือ แกต้องแบกรับความปลอดภัยของผู้โดยทั้งหมด เครื่องแบบอุปกรณ์ safety อยู่ตรงไหน แกต้องรู้ ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา แกจะต้องทำอะไรเป็นอันแรก แกต้องรู้ ซึ่งบางทีก็เครียดนะ manual เล่มเท่านี้ เราต้องท่อง ต้องจำให้ได้ อะไรเงี้ย แล้วแบบเวลาทำงานนะคะ ถ้าเราเจอหัวหน้าดี อันนี้จะบอกเลยว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง แต่หัวหน้าจิตจิตก็มีเยอะเหมือนกัน นึกออกไหม เราก็แบบ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ดีลกับสภาวะรอบข้างไป ใน cabin อย่างเงี้ยค่ะ ผู้โดยก็จะสร้างความกดดันและสร้างความเครียดให้เราได้ไม่น้อย เพราะแบบบาง flight ที่แบบออกไปแล้วแบบ เหมือนออกสนามรบอะทุกคนจะกด call bell แบบติ๊ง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 มาดามมาดาม ma'am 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 จะเอาวิสกี้จะเอาไอ้นู่นไอ้นี่นู่นนั่นบางทีมันก็ไม่ทันไง มีสองมือ ซึ่งเราก็จะแบบเครียดนะจ๊ะ แต่ว่าเอาจริงๆ คือจะบอกว่าใจเย็นๆ ยิ้มรับแล้วก็ <laughs> ตลกใส่เข้าไป ก็จะได้ไม่ต้องเครียดเยอะเนาะ บางทีเราก็จะเครียดจากเรื่องอะไรที่แบบไม่ควรจะเครียด เห็นห้องน้ำที่ผู้โดยทำไว้ แล้วเราก็จะแบบ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ <laughs> บล็อกห้องน้ำ อะไรเงี้ย แกแบบ แกไม่คิดว่าจะมีคนเข้าไปแบบ อื้อบนอ่างล้างหน้าได้ใช่ปะ คือเนี่ยแหละชีวิตแอร์เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเจอ <laughs> มันมีอีกหลายเรื่องมากเลยนะที่แบบ ไม่คิดว่าชาตินี้จะต้องเจอ แต่ก็เจอบน flight อะไรเงี้ยค่ะ แบบ อื้อบนอ่างล้างหน้า อื้อบนพื้น อะไรเงี้ย เราก็ อืม คิดซะว่ามันเป็นสัจธรรมของโลกแล้วกันเนอะ เอาธรรมะเข้าสู้นะคะ สำหรับความเครียดตรงนี้ ความกดดันตรงนี้ก็ทำใจสบายๆ อย่า เปลี่ยนเสียง ใช้เสียงแท็กแปด ก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันมากนะคะ ใจเย็นๆ แล้วเดี๋ยวจะแบบผ่านไป คือ คืออย่าให้เป็นแบบแชท เพราะแบบเครียดมากกดดันมากจนแบบร้องไห้ไม่อยากไปบินแบบไม่เอาไม่ไป ร้องไห้เหมือนเด็กอนุบาลไม่อยากไปโรงเรียนอะ เออ feel นั้นเลยแหละ แต่ว่าเราจะบอกว่าสู้ๆนะทุกคน <laughs> ผ่านมันให้ได้ แล้วก็แบบมองโลกแง่ดีเข้าไว้อะค่ะ หาแบบเรื่องแบบอะไรที่เป็นแบบแรงบันดาลใจเป็น inspiration ของเรา แล้วมันก็ช่วยได้นะ ทำมงธรรมะไปหาเพื่อนไปอะไรเงี้ย ทำให้สภาพจิตใจตัวเองอะดีเข้าไว้ Shopping Therapy ช่วยได้ในบางโอกาส แต่ช่วยไม่ได้ทั้งหมด เพราะบางทีเราก็จะไม่มีตังค์ อันนี้เข้าใจเนาะ มาถึงอีกหนึ่งปัญหาค่ะ ปัญหาที่เก้า คือเรื่องของความเหงา ถือว่าเป็นปัญหาไหม บางคนก็บอกก็ไม่นี่ ฉัน strong แบบฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ฉันสามารถถีบเรือเป็ดคนเดียวได้ แต่บางคนก็ไม่ใช่ เหงาไม่พอแบบ ถ้าสมมติเรา เรา เราอยู่ที่ base ของเรา แบบ base โดฮา base ไทย base อะไรเงี้ย เราก็ยังมีเพื่อนมีอะไรที่แบบ พอจะไป hang out ได้ ไปคุกด้วยกันได้ แต่บางทีอ่ะ เพื่อนก็จะบินไม่ตรงกับเราหรอก เราก็จะต้องอยู่คนเดียวอยู่ดี เพราะฉะนั้นแบบ ดูแลตัวเองอะค่ะ มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ หางานอดิเรกทำ หาซีรีส์ดู อะไรเงี้ย แล้วบางคนที่แบบแฟนอยู่เมืองไทย แต่ว่าต้องไป base ต่างประเทศอันเนี้ย strong มากๆเลยนะ เพราะว่าแบบสิ่งยั่วยุมันก็มี แล้วยิ่งแบบระยะห่างมันก็ยิ่งทำให้แบบมันคุยกันได้ไม่ค่อยรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ พูดถึงเรื่องนี้นะ เรื่องงานแบบพวกงานเทศกาล เทศกาลสำคัญสำคัญ ปีใหม่คริสต์มาสวาเลนไทน์น้องรับปริญญาผีบวชลูกแต่งงาน ลืมไปได้เลยจ้ะ ไม่ได้กลับมาแน่ๆ อันนี้เข้าใจไว้เลยว่ามันแก้ไม่ได้อะค่ะ อย่างสมมติยก ยกตัวอย่างคือกาตาร์สายการบินอื่นเป็นยังไงไม่รู้ กาตาร์จะเป็นสายการบินที่แลกตารางบินแลก schedule ได้แบบยากมาก ยากจนแบบน้ำตาจะไหล คือไม่แลกง่ายกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ คือถ้าแลกได้นั่นคือแกทำบุญมาด้วยอะไร แกโชคดีมาก ส่วนใหญ่จะแลกไม่ได้แหละ แล้วก็แบบมันจะทำให้ชีวิตเราอะค่ะ อาจจะต้องปรับนิดนึง เพราะแบบถ้าครอบครัวใครเข้าใจแฟนใครเข้าใจก็ดีเลิศประเสริฐมาก แต่ถ้าไม่เข้าใจก็จะเป็นเรื่องเป็นราวอีกอะไรเงี้ย คุยกันดีๆนะคะ อย่าแบบอย่าให้ condition รอบตัวมาทำให้แบบเราต้อง down จิตใจแย่ เพราะถ้าจิตใจแย่ปั๊บ ทุกอย่างแย่ตามจ้า ส่วนปัญหาที่สิบ ปัญหาสุดท้ายแล้ว หวังว่าจะเป็นปัญหาสุดท้ายนะจ๊ะ คิดเอาแค่นี้แหละ เป็นปัญหาที่แบบหลายคนก็ยังแก้ไม่ได้อยู่ณตอนนั้น ณตอนนี้เพื่อนแชทหลายคนยังเจอปัญหานี้อยู่ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็คือลาออกไม่ได้ ออกมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร นึกภาพออกปะ แบบเราไปเป็นแอร์ เราสตาร์ทที่แบบเงินเดือนสูงเท่านี้ ในขณะที่อ่ะคนอื่นเขาอาจจะสตาร์ทไม่เท่าเรา แต่เขาจะไต่ระดับขึ้นไปไง เขาจะค่อยๆไต่ตามตำแหน่งเขาไง แต่ของเราคืออยู่เท่าเนี้ย เราก็ต้องแบบใช้เวลาตั้งกี่ปีกว่าแกจะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าแกอยากจะเลื่อนตำแหน่งจริงๆ นึกออกไหม เราก็จะแบบออกมาแล้วไลฟ์สไตล์ทนไม่ได้อีก ชีวิตมนุษย์เงินเดือน ทนไม่ได้ คันจะเป็นจะตาย อยู่ไม่ได้อีก ก็เงินก็ได้ไม่เท่าเดิม เวลาก็ไม่มีเหมือนเดิม บางคนก็จะคิดว่าแบบ หูตอนเป็นแอร์นะ บินแค่แบบ สิบห้าวัน ยี่สิบวัน ก็เท่านี้แล้ว ได้เงินเท่านี้เท่านี้แล้ว แต่เนี่ย ออฟฟิศ แล้วได้ก็น้อยกว่า งานก็หนักกว่า ก็จะอยู่แบบ adapt ไม่ได้อะค่ะ แล้วอย่างบางคนที่แบบอายุค่อนข้างเยอะแล้ว ก็จะแบบออกไปแล้วทำอะไรอะ จะไปเปิดธุรกิจของตัวเอง แล้วธุรกิจอะไรอะ ไม่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องที่แบบบางเรื่องที่เขามีกัน อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นปัญหาที่แบบ แกคิดแผน B เผื่อไว้ด้วยว่าถ้าออกมาจะทำอะไร ออกมามีหลัก support ไหม หรือว่าจะต้องเก็บตังค์ให้ได้เท่านี้ เพื่อที่จะไปต่อทำธุรกิจเท่านี้ หรือถ้าใครที่คิดว่าชีวิตนี้จะเป็นแอร์ตลอดชีวิต ก็ลุยเลย แต่ว่ามีแพลน B ด้วยนะคะ อย่าให้เหมือนแชทที่แบบออกมาแล้วเคว้ง ทำอะไรต่อดีนะ ยังไงนะ ไปเป็นแอร์ไม่ได้แล้ว สุขภาพแย่ร่างพัง อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ย ทุกวันนี้เพื่อนแชทก็ยังเจอ ทุกวันนี้แบบ เรารวมกลุ่มกันแล้วเราก็ยังคุยกันว่า ออกไปแล้วทำอะไรวะ นึกออกปะ แบบ อืม มันมีอาชีพไหนที่แบบเงินเยอะเท่านี้โดยที่แบบ stable ไหม บางคนก็อาจจะบอกว่า ก็มีไงไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ดีค่ะ ถ้าคิดออกไปเลยจ้ะ ดีมาก ยินดีกับคุณด้วย แต่ถ้าคิดไม่ออกตอนนี้คิดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ เราต้องมีแพลน B ไว้เสมอเนาะสำหรับชีวิตเรา สุดท้ายนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือปัญหาที่ฉันเจอ แล้วก็มาแชร์กัน วิธีแก้ก็เป็น guideline ไปแล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็อยากให้แบบ adapt adapt กันลองดู เพราะว่าแบบมันก็ไม่รู้เนอะว่าปัญหา แบบการแก้ของแชทอาจจะเหมาะกับแชท การแก้ของคุณอาจจะเหมาะกับคุณ เพราะฉะนั้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ การเป็นแอร์สภาพจิตใจสำคัญที่สุด สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นฟังไว้ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียม plan B เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ได้ติดปีกโดยพลัน
Audio Jungle.